ดูนะครับเจอแล้วครับเจอผู้สาวซิดเบ็ดนะครับ ฮะ ดูนะครับ นี่นะครับน่านครับซิดเบ็ดครับ นะฮะ เพลินเข้าไปนะครับผม เพลินเข้าไปนะครับ ซิดครับ มีการยื่นตังค์ให้กันด้วยนะครับ ดูว่ายิ้มนะครับยิ้มซิดครับซิดแบ่งตังค์ฮะตกปลาแล้วได้เงินด้วยนะครับผมนะฮะ ดูนะครับ โอ้โหแต่เช้าเลยนะครับถล่มหมายยับครับ โอ้โห แบ่งเงินเรื่องอะไรครับ ผู้หญิงซิด ขายปลาตกปลาจะได้ขายนะครับโอ้โห ตกปลาเท่าได้ปลา มาคนรับซื้อปลานะครับสภาพนะ โอ้โหสงักสงแงกนะฮะ อะไรครับ ดูอะไร ปลาช่อน โอ้โหตัวเกือบ10 โล เห็น พี่เห็นลูกปลาโดตรงไหนนะ ว่าโอ้เป็นอย่างนี้นี่เอง แล้วไม่กลุ่มเลยว่ะ พี่แล้วเบ็ดเกี่ยวมา ได้ด้วย อ๋อปล่อยมันนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวมาชมกันครับจะได้ตัวไว้นะฮะ กับคลิปนี้ชื่อว่าผู้หญิงตกเบ็ดนะครับ <laughs> ตกปลาตกปลา ว่าผู้หญิงตกเบ็ดนะครับ <laughs> ตกปลา ตกปลา แน่ เป็นอย่างเงี้ย นะโอ้เนาะ ปลาที่กินนี่มันติดนู่นติดนี่ เฮ้ยเนี่ยดูดู โอ้ย มันอยู่ข้างฝั่งโอ้โห ไปหมดเลยโอ้โหหมดกัน ไปเลยไหม โอ้โหโอ้โหเรียบร้อยครับ โอ้โห จะบ้ากันละมังปลาเข็ม โดนครับจับปิงนะ กระโดดใส่นะตะลุกเลยนะครับฝากไว้เลยนะครับผลงานนะฮะ <laughs> เด็กจะหัวเราะนะครับ <laughs> สุดยอดไหมเยี่ยมทำมือทำมือโอ้เยี่ยมเยี่ยม อุ้ย อุ้ย เรียบร้อยครับ โดนนะครับ เบ็ดยาวนะครับ โดนนะครับปลาช่อนนะ กลับไปด้วยครับผมนะฮะ ช่อนน้อยนะครับ เก็บหมดนะฮะ โดนนะกัดไล่นะจุ๊บจุ๊บจุ๊บนะตัวเล็กก็โดนนะครับ เรียบร้อยครับ โดนนะครับ เบ็ดยาวนะ เรียบร้อยครับ กัดไล่นะโดนนะ ตัวนี้ตัวใหญ่ หลุดไม่นอนี่ ตัวใหญ่ครับตัวที่สองโอ้โหขึ้นมาก่อนเลย โอ้โหตัวนี้ตัวใหญ่นะครับ โอ้โหโดนยิงด้วยนะครับตัวนี้ โอ้โหโดนนะฮะ ฝากไปด้วยนะครับ ประมาณตัวครึ่งโล เรียบร้อยครับกัดไล่นะโดนนะ ตัวนี้ตัวใหญ่ เรียบร้อยครับกัดไล่นะโดนนะ ตัวนี้ตัวใหญ่ หมายแตกนะครับ หมายแตกเลยนะครับขู่อีกนะครับตัวใหญ่ด้วยนะครับ โอเคครับผมน้องๆคนไหนที่อยากจะทำดวงเบ็ดก็ ดูได้นะครับคลิปทั่วไปนะครับเบ็ด ถ้าซื้อตามร้านค้าก็ บอกเขานะครับให้เป็นเบ็ด หางยาวนะครับเบ็ด 1O 2O หางยาวนะครับมันจะมีขายนะครับมันจะยาวกว่าเบ็ดพิเศษนะครับ อุ้ยอุ้ย อุ้ยมันขู่นะครับ ตัวมันใหญ่เนี่ยไหมสองตัว <laughs> มันขู่ลุง มันขู่มันจะขวิดคอยบอ นะก็ให้น้องๆซื้อดวงเบ็ดได้นะครับ ตามร้านค้าทั่วไป ส่วนใครอยากจะต่อเบ็ดเป็นเบ็ดยาวนะครับผม ก็ ให้ดูวิธีทำด้านล่างนะครับ มันจะทำเหมือนกับดวงเบ็ดทวินนะครับผมนะฮะฝากไว้ด้วยครับ กดติดตาม Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับย่านควายขวิดเด้ <laughs> ต้นใหญ่ไหม โอเคครับ